อืม ตาหวาน อืม ตื่นหรือยังคะโอ้ยดูเขาทำ ดูเด็กน้อยเขาทำโอ้ค่ะแม่กล่อมค่ะ สายแล้วนะคะยังนอนอีกเหรอลูกอืม โอ้ยอยากนอนเหรอคะ อืม ตาหวาน ตาหวานคะ ลูกสาวใครเนี่ยน่ารักจังเลย ลูกสาวใครคะ เอาแต่นอนหน้ากลมแล้วเนี่ย ตาหวาน ตาหวาน นอนต่อเหรอลูกแม่ไม่กวนนะถ้างั้นน่ะอืม อืม สายแล้วนะยังจะนอนอีกเหรอ อืม ดูสิเนี่ยดูเขาทำดูเด็กเขาทำ อืม อืม หิวไหมคะ อ่ะกัดแม่ไม่ได้ กัดแม่ไม่ได้กัดแม่ไม่ได้นะ ตาหวาน ตาหวาน ไม่คุยหน่อยเหรอคะ คุยไหมคะ แม่กล่อมแม่กล่อม แม่เอเอนะคะ แม่เอตาหวานนะ โอ้หัวทิ่มลงไปแล้วลูก ตาหวานเอาหัวขึ้นมา นอนให้มันดีๆไม่ได้หรอนะฮะ เอาที่สบายใจนะ อืม